นี่ก็จะเป็นเพจใหม่นะครับผมก็ ชื่อตัวละครอาจจะเปลี่ยนไปนะครับก็ ผมว่าอาจจะไม่เปลี่ยนไปมากคำแปลก็อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลยครับ เย่ฮูแกมันก็แค่มดตัวหนึ่งในตอนนี้ข้าจะปล่อยไปก่อนแต่ถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับข้าแล้วก็ ครั้งหน้าแกได้ตายจริงๆอย่างแน่นอน <laughs> ข้าอยากรู้จริงๆในตอนนี้นางเป็นเช่นไรบ้างนะข้าคิดถึงนางเหลือเกิน ไอ้เวรเอ้ย หวงเอ๋อ พี่เย่เฟิง หวงเอ๋อเจ้ามันโง่จริงๆเลย หวงเอ๋อเพียงแค่ต้องการปกป้องท่านหวงเอ๋อไม่ต้องการที่จะยึดครองจักรวาลตามที่ท่านทำแต่ข้าต้องการที่ติดตามท่านคอยรับใช้ท่านตลอดชีวิตจนกว่าชีวิตจะดับสูญ ตอนนี้ข้าได้เกิดใหม่แล้ว แล้วหวงเอ๋อล่ะ ไม่นางเป็นถึงจักรพรรดินีแห่งดวงดาวที่ข้าผู้นี้ยังต้องกลัวนางจะต้องไม่เป็นอะไร หวงเอ๋อเจ้ารอข้าก่อนเถอะนะ ไม่ช้าก็เร็วข้าต้องกลับมาเป็นราชาปีศาจอีกครั้งให้ได้เลย ร่างกายนี้ช่างอ่อนแอเหลือเกิน แต่ก็ยังดี โลกนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ พลังชีวิตของพวกมดปลวกจะต้องเป็นของข้า แม่น้ำเมืองฉีซิตี้ โอ้โหชื่อเมืองขาดโคตรยากเลย คุณปู่คะท่านเพิ่งจะ หายป่วยท่านก็หนีออกมาตกปลาข้างนอกแบบนี้ถ้าเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นจะทำอย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าเซียวยี่เจ้าไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่องนั้นในตอนนี้ปู่ของเจ้าแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะการหายป่วยในครั้งนี้ปู่รู้สึกได้เลยว่ามีกำลังมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ คุณหนูตอนที่นายท่านอยู่ในกองทัพนายท่านเป็นถึงสุดยอดปรมาจารย์ในกองทัพเลยนะ ถึงแม้ในตอนนี้นายท่านจะแก่แต่เขาก็ยังแข็งแกร่ง ต่อให้กองกำลังพิเศษมาสู้กับเขาในตอนนี้ก็ยังแพ้ นั่นมันก็จริง คุณปู่ของฉันเคยเป็นสุดยอดปรมาจารย์ในกองทัพรวมถึงคุณลุงจงที่อยู่กองทัพพิเศษเช่นเดียวกัน ทั้งสองสามารถปะมือกับระดับปรมาจารย์ได้อย่างสบายคงไม่มีเรื่องอะไรให้น่าเป็นห่วงแล้วล่ะ โอ้เหมือนว่าจะตกปลาได้แล้วนะ ดูเหมือนว่าจะตัวใหญ่มากเลย ดึงสุดกำลังย่า นะนี่มันอะไร ป้องกันนายท่านไว้ นี่คือการโจมตีของศัตรู โจมตี หยุดก่อน แกเป็นใคร ทำไมถึงโจมตีฉันล่ะ เขาคนเดียวสามารถจัดการกับบริการทั้งหมดได้เพียงแค่ชั่วพริบตา แกตาย หยุดก่อนเสี่ยวจง อะไรกัน เขาสามารถบล็อกการโจมตีได้ แกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ เป็นไปได้อย่างไร เขาสามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้อย่างไร พวกเรามาโจมตีกันเถอะ ลุย เสี่ยวจง นายท่านคุณหนูรีบหนีไป เฮ้ยเฮ้ย ไอเวรนี่แข็งแกร่งจริงๆ ทำให้ข้าต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีมาสู้ดูเหมือนว่าข้าจะประมาณคนโลกนี้ไม่ได้สินะ พวกคุณทำเสื้อของฉันขาด พวกคุณจะต้องชดใช้ยังไง ดูเหมือนว่าข้าจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นให้เร็ว ชดใช้ค่าเสียหาย เสื้อผ้างั้นเหรอ เขาไม่ได้ฆ่าข้าเหรอเนี่ย สหายตัวน้อย ข้าต้องขอโทษจริงๆสำหรับเรื่องนี้ ค่าเสื้อผ้าฉันจะจ่ายให้เอง เด็กหนุ่มคนนี้ไม่เลวเลย สามารถจัดการกับบริการได้ และตัดแขนของเซียวจงได้ด้วยนิ้วเดียว ถ้าเป็นไปได้อย่าเป็นศัตรูกับเขา ควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ สหายตัวน้อย นายมีชื่อว่าอะไรล่ะ บางทีเราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ฉันนามสกุลเย่ แต่สำหรับการเป็นเพื่อน ฉันเกรงว่าคุณจะไม่มีเวลาเหลือแล้วล่ะ หมายความว่าอย่างไง ปัจจุบันดูเหมือนว่าคุณจะแข็งแกร่งและแข็งแรง แต่จริงๆแล้ว คุณกำลังจะตาย เอ๋ แก เสี่ยวจงอย่า พวกเราคือตระกูลไป มีคนมากมายให้เกียรติแล้วมาประจบแต่เราทำไมนายถึงได้มาทำตัวหยาบคายแช่งคุณปู่ของฉันแบบนี้ล่ะ ฉันไม่ได้แช่งคุณปู่ของเธอนะ ฉันเพียงแค่ว่าความจริงจะเชื่อไม่เชื่อมันก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณแหละนะ ตอนที่ฉันเห็นเขา ฉันเหมือนกับเห็นภาพของสัตว์ดุร้ายและร้ายกาจในยุคโบราณกาล จิตสังหารของเขาสามารถฆ่าฉันได้เลยล่ะ สัญชาตญาณของคุณแม่นเสมอแสดงว่าเด็กนั่นคงอันตราย ถูกต้องแล้ว เซียวจง คุณรู้สึกไหมว่าเด็กหนุ่มคนนี้เหมือนกับเขา หมายถึงเทพสงครามหลงหยาที่หายตัวไปหลายปีน่ะเหรอ จะเป็นไปได้อย่างไร และเขาเองก็ยังหนุ่มอยู่เลย คุณปู่มาดูนี่สิ ปลาในแม่น้ำตายหมดแล้ว